กูต้องจิ้มอันไหนอะ
Herbivore กินพืช มีกินพืชกับกินเนื้อจะเลือกอะไร ถ้ากินเนื้อก็จะยากหน่อยเพราะมึงต้องล่าตั้งแต่เกิดเลย
มันเอาง่ายๆเอาง่ายๆเลย
ง่ายๆใช่ปะ กด
เพอร์บิเนี่ย
ออมมิไป
ออมมิอ๋อทั้งคู่
อืม
แล้วอันบนหรืออันล่าง
กาลิวไมมัสตัวข้างล่าง
ตัวข้างล่าง
นกกระจอกเทศ
มาเพศอะไร
โจมตีได้กระโดดถีบ
เลือกเพศได้ใช่ไหม
ได้ confirm แล้วก็ต้องไปเลือกสี
กาลิมินัสนะ
random ไปก็ได้
สีกูสีส้ม
แนะนำให้เลือกเป็นสีที่เข้ากับต้นไม้ใบหญ้านิดนึงนะคะพี่ในการอยู่รอดของพี่
<laughs> ทำไมงั้น
มึงจะเอาส้มเลยเหรอ
<laughs>
สีฟ้าสีแดงสีอะไรจะตายหาง่ายถ้าสีเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงตัวร้อง
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
กูดิแหละ มึงมาหน้าประตูดิ
ไหน มาได้ยินกูไหม
มึงอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เอ้ยแต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงมึงนะ
ได้ยิน
แล้วใครอ่ะนี่ไงเพื่อน เพื่อนรัก
มึงอยู่ไหน
<laughs> นี่ข้างหลังมึง
โอ้โห
กูมาแล้ว โอ้
กดสอง
<laughs> ฮ่าฮ่า อันนั้นคือท่าดมกลิ่นเนาะ
มึงเห็นไอ้ที่ขุดๆปะมึงไป ตามมา นี่นี่นี่มึงมาตรงนี้ตรงกู
ทำไมทำไม
แล้วมึงกด E กด E
กด E
ตรงนี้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 
เอ้านี่
ตรงที่กูยืนเนี่ยมันมี E ให้กดใช่ไหม
ไม่เห็นมีเลยมึง
กดให้ก็ได้
คืออะไรอ่ะ
มึงดู มันต้องเป็นอย่างนี้
ได้อะไรอ่ะ ได้ <laughs> น่ารักว่ะ ลูกมึงเหรอ
ถอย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 
อะไร อะไรอ่ะ
มันเป็นอาหารมึงอ่ะปลาแดก
มึงขุดมาแล้วมึงก็
กด G คาบ
กดกด G เหรอ
เออแล้วมึงก็กด E แดก
กด E กิน
เออ
กินแล้วขึ้นเอายังยังไม่กินมันติดอยู่ที่มือกู
ได้อะไรขึ้น
<laughs> มึง
กด E ใหม่
โอเคโอเค อ๋อกินแล้ว มืดแล้วมืดแล้วกดอะไรนะ X
ได้อะไรขึ้น
X ปะ ไม่เห็นได้อะไรขึ้นเลยมีกระเพาะอะขึ้น
ต้องได้ดิกระเพาะขึ้นแล้วข้างๆอะไรขึ้นปะ
คือไม่ได้สังเกตไว้อะ
S สองขีด
เอาใหม่เดี๋ยวค่อยสังเกต
กูต้องพาทำหาอาหารก่อนพวก ตรงนี้
ไหนกูขอลองทำบ้าง
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ขยับมา
ไม่เห็นมีเลยไม่มีอะไรให้กดเลยเว้ย
ขยับดิขยับหาดิ
มึงกดอะไรกด
ค่อยๆเดิน
Q หาเหรอ
กดคิวหามันจะขึ้นเป็นรูปเหมือนมือขุดน้ำอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็น
เห็นใช่ไหม อ่าแล้วมันก็เดินเดินหาเดินหามันจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละ
แล้วไงอะ แล้วมันจะขึ้นตัว E ให้กดเหรอ
ใช่
ไม่มี
นี่นี่นี่รูมึงมานี่เลยก็ได้ มึงมาตรงนี้
กำลังกำลังกำลัง
อันนี้ง่าย
ตรงเนี้ยเลยอะนะ
มึงเห็นรูวะเนี่ย ก้อนดินเนี่ยมึงไปขุดก้อนดินนั้น
ไหนรูวะ
นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นไหมกูปะ
ไม่มี ไม่เห็นเออ
ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ของกูมันเป็นดินเฉยๆเลยอะ
แดกไปไม่ต้องกด G ก็ได้กดกด G ไปก่อนแล้วก็กิน
กูเหมือนได้ยินเสียงอะไร
มึงกดดมกลิ่นก็ได้เราจะเดินทางไปตรงลูกตานั้นลูกตาสองลูก
โอเคลูกตาสองลูกคืออะไรอ่ะ
มันคือจุดหากินเล็กๆของกินพืช วิ่งไหม
ไปดิ มึงกูเราจะโดนอะไรตะครุบหลังปะวะ
ไม่โดนหรอกยังไม่มีหรอกแถวนี้
อุ้ยอุ้ยไม่ได้เสียงปะ
ไปเร็วๆ
มึง
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องไป
กดอะไรกดต้องกดหนึ่งปะ
กดหนึ่งบูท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 ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไป
อันเนี้ยต้องไป
เสียงอะไรกูไม่กล้าหันไปมองมันมีตัวอะไรตามเรามาปะวะ
ไม่มีหรอกปัญหาพวกอยู่แถวนั้น
โอเค
ชาโน
สัตว์เสียงโคตรน่ากลัว โอ้ยกูชนต้นไม้
มึงหลบไอ้นี้ไว้ก่อน
โหมึงตรงนี้น่ากลัวมากไอ้เหี้ย
ไม่กูหลบถนนข้างๆเป็นถนน
โหยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมืดชิบหาย เห็นแค่ชื่อมึงตอนนี้ที่กูใช้นำทางอ่ะเพื่อน ที่เหลือก็เป็นหญ้าเหี้ยอะไรไม่รู้เดินชนหินไปเรื่อยด้วยกูอ่ะ คุยกระโดด
กูก็ชน อ่ะ
เฮ้ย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 
ลงมาดีๆให้โดนก็หินเออขาไม่หักเนาะ
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยคนนำทางไอ้เวน โอ้โหเมื่อกี้
ลงทะเลหาปูแดก
เอาแล้วกินปูเหรอ แล้วมันจะมีไอ้เข้หรือเปล่า ไหนปู มีปูจริงเปล่า
มีเต่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะกูกินได้ปะเนี่ยเนี่ย
เต่า
กดอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอกูอยากกินเต่า กดอะไรตีเต่า
เออเดี๋ยวกูหาให้
กูใช้ตีนตะปบ คลิกขวาจกเต่ากินไม่ได้ว่ะมันไม่มีเสียงอะฉึกอะฉึกแบบโจมตีอ่ะ
เออ
แม่งเอ้ยแดกเต่าก็แดกไม่ได้กระดองแข็งเกินอีก
มาแดกกบนี่มา
กบทะเลเหรอ
เออน่ะ
ตัวเล็กจัง
คาบไป
ตัวเล็กจัง ก็ใหญ่อยู่โอเค <laughs> กูอยากหาเองบ้างแต่ว่ามันไม่ขึ้นเลยแล้วเว้ย
แดกไปเถอะไอ้ <laughs>
ทำไมกูไม่เห็นขึ้นอะไรให้กูขุดเลยอ่ะเฮ้ยปูปูกูเจอปู
เออมึงไล่จิกปูไปไล่กระโดดจีบปู
กดอะไรคลิกขวา
เออที่ขวาที่ซ้ายแหละซ้ายขวา
นี่เฮ้ยกูโอ้โหกูล่าอาหารตัวแรกได้ปู โคตรเท่ไม่ธรรมดา ปูของฉันเองฉันเก็บมาได้ ฉันเก็บปูมาได้น่ารักมากไอ้เต่าเป็นอาหารฉันเถอะ กรอบกรอบ อร่อยอยู่อะ
โอ้โห มาอย่าพึ่งอย่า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  หาทางลง
เฮ้ยเฮ้ยมึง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 
อ้าวกูตาย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เวน แล้วมึงไปไหนไม่ตาย
มึงตายปะ
โอ้ยกูปวดหัว
กูกะผิด
แล้วกูเห็นซากมึงไหมอ่ะ
เห็นข้างล่างไง
กูกินซากมึงได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อนี่ไงซากมึง <laughs> เฮ้ยมี swimming speed ด้วยว่ะ
มี โมเมนต์เนี่ย มึงจะว่ายน้ำไปไหนมึงไม่ใช่ตัวว่ายน้ำ
<laughs> ให้กูไปหามึงไหม
มาไหมล่ะ
เดี๋ยวกูไปก็ได้
เออ ถ้ามึงตายกูก็ตายอ่ะ
ฮะฮะไป วิ่งข้ามน้ำกูวิ่งข้ามน้ำกูกระโดดหนึ่งทีกูกระโดดสองทีเฮียเฮียนี่กูไงไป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 โอ้น้ำเต็มเลยโอ้ my god ไม่มีหรอกไอ้โคงไอ้เคไอ้สัตว์กูโดดกูโดดกูโดด
มีหรอกไอ้เข้ไม่อยู่ที่อื่นหมดแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอโอเคโอเค กูปีนเขาได้ไหมกูถามแค่นี้ตัวกูปีนเขาได้ไหม
ได้เดินได้ปีนไม่ได้ว่าปีนขึ้นนะเดินแบบตามเนินได้เพราะตัวมึงโตแล้วกูเดินไม่ได้กูเหล็ก
โอเค แต่ตัว
กูอยู่ตรงภูเขาเนี่ย
มันไม่ได้ว่ะไอวิชอปีนไม่ได้กูเพิ่งออกมาจากที่ตัวเองนิดเดียวเองมึงกูกำลังปีนเนินเขาเพื่อไปหามึงเนี่ย
ก้อนใหญ่ๆ
โอ้ยเขานี้มันปีนขึ้นไม่ได้วะ มันก็ต้องอ้อมอ่ะมันเป็นแบบเป็นแบบเนินหินน่ะ แล้วตรงนี้มีแต่น้ำไอ้เวรเนย
แม่น้ำเหรอ
เออแม่น้ำบึงเล็กๆอ่ะ
มึงไม่ต้องมาละ
ทำไมอ่ะ
กูตายละกูโดนฆ่าตาย
อ้าว ใครทำมึง
ภูเขา
<laughs>
เราตายแล้วไปเกิดเป็นนกไหม
เอาดิตายยังไงอ่ะ
ยังไงก็ได้อะ
มึงอย่าตายเลยเดี๋ยวกูไปเดินไปหามึงเอง
โอเคงั้นกูเกิดใหม่นะ
แต่ประเด็นคือกูจะข้ามหินตรงนี้ไปยังไงอ่ะ เราเกิดเป็นนกเหรอมึง
Steam มาดิ
เราไม่เกิด
<laughs>
<laughs> กูเห็นด้วยกับการที่เราไปเกิดเป็นนก แล้วกูจะตายยังไงกูไม่เข้าใจอ่ะถ้ากูอาหารหมดกูจะตายไหมงั้นกูวิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวกูน่าจะมีใครมาฆ่ากูเองอ่ะ
ตาย อืมวิ่งไปเรื่อยอาจจะเจอหน้าผาก็ได้อาจจะโดนหน้าผาฆ่าตาย
เฮ้ยเนี่ยเจอกูจริงๆกูเจอทางอ้อมไปหามึงแล้วเนี่ย
แต่กูอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงถ้ากูเกิดใหม่
เพียงแค่ เอามึงมึงลองเกิดใหม่ดู อีกรอบ
โอเค
เออ <laughs> อย่ายอม
ได้เรื่อยๆอ่ะไม่ซีเรียสเกมเดียว
อย่าอ่อนแอ
เพราะยังไงโตแล้วก็ตายได้ นามิอยู่ปะ
กูมาแล้ว ป้อนอาหารแมวมา
กูอยู่จุดมึงแล้วเนี่ย
จริงเหรอมึงเห็นกูไหม กูได้ยินเสียงมึง
ก็อยู่ตรงกูเนี่ย มึงลุก
ไหนมึงอะ
นี่ไง
เฮ้ยตัวตัวเล็กจังอะ
ก็กูเกิดตามรอบแล้ว
โอเคกูไปกินน้ำนะ
ไป เดี๋ยวเพิ่งเราเพิ่งร้องไป
เอา มึงเก่งวะ
ไม่ตามกูมา แดกตรงนี้
แต่สมมติว่าถ้ามึงบอกให้กูแดกตรงนี้แล้วงับหัวเขาให้นี่กูฮาเลยนะ
มันก็มีสิทธิ์อะกูเคยโดนงับอยู่ตรงนี้ เพราะจระเข้มันเข้ามาได้
ตอนแรก ระหว่างมา มึงน้ำกูไม่ขึ้นอ๋อกูแดกหญ้าไอ้เหี้ย
ลงไปอีกลงไปอีกเอาหัวลงไปอีก
<laughs> โอ้ย กูกลัวว่ะ แม่งเอ้ย
บุ้ม
อย่าอย่าอย่า น้ำตื้นนะไอ้เข้มันจะอยู่น้ำตื้นเหรอวะ
มันไม่ตื้นนะเมืองตรงนี้มันลึกนะ
อ๋อเหรอ
ท่วมหลังไอ้เข้ไอ้เข้ซ่อนได้อะ
กูกลัวว่ะกูกินยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ เอาไงดี
อันนี้กินพืช กินไปอีกแก
แน่ใจนะ
แม่ก็ไปหลอยกินเออ
มึงอะมึงถึงไหนแล้วมึงกินถึงไหนละ
กูเต็มแล้วกูกินตั้งแต่ก่อนมึงจะเข้ามาแล้ว
รอกูดีๆนะ <laughs> กูใกล้เต็มแล้วอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายพอละไม่เต็มก็ช่างมันแค่นี้แหละมึงดีละ เยอะละ
ไป
เยอะเยอะ
ตามไกด์ไม่อยู่ปะคะ
ตามไปติดๆเลยค่ะ ไกด์จะพาไปหาอาหารเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพาไปเป็นอาหารเย็น
ไม่ใช่ ไปหาอาหารเย็นใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหม คุณไกด์คะข้างหน้ามันมันน่ากลัวนะ ไกด์เราจะไม่ลงไปในน้ำนั่นใช่ไหม
ต้องลงค่ะเชื่อพี่
ไม่ค่ะไม่อยากถามจริง
แถวนี้ไม่มี แถวนี้ไม่มีจระเข้เชื่อพี่
<laughs> ถามจริงเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรากินปูกันไปแถวนี้
มึงอย่างนี้นะมึงวิ่งแล้วมึงโดดนะ
เฮ้ยแม่งเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้โดด
แม่งเอามาไปไปคุณไกด์ไปกูไปโดดแล้วทีนึง มาแล้วกูมาแล้วกูบอกแล้วให้ up speed ในน้ำ <laughs> แม่งเอ้ยรอกูด้วยโอเคสุดยอดคุณไกด์
พี่บอกแล้วแถวนี้ไม่มีจระเข้น้อง
สุดยอดสุดยอด
ว่ามันเพิ่มผักตบชวามาเหรอ
เออผักใช่กูเราจะบอกเลยมีผักตบแล้วมึงมึง มึงกินเหรอ
มึงอย่าลงไปลึก มึงไปทางนี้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 ตามกูมา มาอย่างนี้มาอย่างนี้
กูกินผักตบได้ไหม
ไม่ได้ แต่ว่ามันจะเพิ่มตัวอะไรที่แดกผักตบมา
มึง มึงถ้าไอ้เข้มันตะคุ่มอยู่แถวนี้อ่ะ
อย่างนี้ก็ได้
มึงกินเยอะไหม
กินเต็มก็ได้
กูได้ครึ่งเดียวเองอะ
กูเพิ่งครึ่งเอง
<laughs>
เต็มยังมึงอะ
ยัง
กูแปดสิบแล้วนะ
ทำไมมึงกินเร็ว กูอีกนิดอีกนิดนึง เฮ้ย เสียงอะไรยังกับคนสตาร์ทมอไซค์เมื่อกี้
อย่างมึงอะไรแดกน้ำอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูเต็มแล้วนะกูไปแล้วนะ
แล้วทำไมมึงกินเร็วไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเต็มเลย ไป
ฉันว่าฉันต้องมาถูกทาง
มึงวิวดีว่ะแถวเนี้ยเพื่อน สวยมากข้างทาง
อีเหี้ยมืดขนาดนี้
สว่างโจ้ เหมือนป่าหิมพานต์ เฮ้ยข้างหน้าเรา กวางเอาเลยปะไม่เอาเหรอไม่กินเนาะ
กวาง เราไม่ได้แดกกวางเป็นอาหารเพื่อน
อีกแล้ว อุ้ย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 อะไรอ่ะมึงนั่นบอทเหรอ
กินพืช
คนหรือปะ
เนี่ยที่กูจะพามึงเล่นเนี่ยตัวนี้แหละตอนแรกอะแต่ว่าแม่งกว่าจะเดินหาเจอ
คนอ่ะ อันนี้คนหรือว่าอะไรจริงเหรอ
คน คนคน
มึงคุยกับเขาเหรอ เขาไปเขามีเพื่อนกันเยอะจังอ่ะ
ในน้ำมันจะมีเค ก็ฝูงเดียวกันอะก็เดินไปทั่วกูก็เล่นอย่างนี้เลยเวลากูเจอ
หรอดีว่ะ
เขาไปไหนกัน
เฮ้ยมึงมึง เสียงอะไรอ่ะเขาจะฆ่ามึงปะเนี่ย
ไม่หรอก
คนจริงเหรอ
อืม
นายมีเพื่อนกันเยอะจัง
พาไปดูซากไอ้เข้
มึงมันมืดมากเดี๋ยวก็โดนไอ้เข้ล่อหน้ากันเข้าให้หรอก
มีไอ้เข้เด็กอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะแต่นี้ไม่มี เดี๋ยวไม่มีอาหารแล้วมันเลยเดินออกไปกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูขอดูเปอร์เซ็นต์กูนี่กูโตหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วมึงอะ
กูหกสิบหก นี่กูเกิดทีหลังมึงไง
โต เออนั่นน่ะดิ ที่นี่เขาโตไวแดกน้ำก็ไวมืดมากแถวเนี้ยมึง
แต่ถ้าตายอีกกูจะพามึงไปเล่นดีโล มึงจะ happy กว่านี้กลางคืนน่ะ
โอเค ได้
ไอตัวนั้นน่ะมึงมองไปทางน้ำหน่อยเดี๋ยวกูจะพามึงไปเล่นตัวนั้น <laughs>
น้องกินอยู่เหรอไม่ใช่ตัวเดียวกับเราเหรอเหมือนมากเลยนะ
ไม่ใช่แต่มันกินเนื้อไง
เฮ้ยวายมึงเห็นไอ้เคไม่ได้ไอ้สัตว์
เออ
มึงเพิ่งบอกกูว่าไม่มีไอ้เคอย่างนั้นเหรอมึง ไอ้เหี้ย
กด E
สกปรกกูไม่เอาอ่ะ <laughs> มันได้อะไรมึงบอกกูก่อนไม่งั้นกูจะไม่ลงไปเล่นขี้โคลนกับมึง
ดมกลิ่นเราไม่ได้
แน่ใจนะ
เออ
เหี้ยนี่อย่ามาหลอกกูนะสกปรกชิบหายเลย เว้ย เรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่จะเช้าวะฟ้าเริ่มสางแล้วเพื่อน
กี่โมงแล้ว สี่ทุ่ม
เอา ไหนวะสี่ทุ่ม
ยี่สิบสองนาฬิกา
อ๋อเห็นแล้ว
รอเช้าดีกว่า เฮ้ยมึง มึงเราต้องลุก
ทำไม
มึงเห็นไหมข้างหลังอะ
ทำไมไหน
มีกินเนื้อ
กูไม่เห็น
ที่ติดพิษที่มันฆ่ากู อ่ะเดี๋ยวกูพาวิ่งผ่าน
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะมาจู่โจมเราว่าเราสู้ได้เหรอเราตายห่า
เนี่ยเนี่ยนี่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  มาดูเร็ว
มึงกูไม่เห็น
ย่อตรงกูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแดกอยู่เนี่ย
อ๋อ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  control ย่อ control มึงมึง
ไป
ไป ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนคาปิบาร่าเลย
นี่ตรงนี้อาหารเราอยู่ตรงนี้
โอเคเฮ้ยมึงกูได้ยินเสียงขวาหูตัวอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้มีตรงนี้มีพวกอยู่
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค มึงเรากินกันจนแบบ กินแบบหิวอ่ะมึงเราโหยมากไอ้เหี้ยแดกแบบเสียงแบบตะกะอ่ะ
เราหิว
โอ้โห ตะกะชิบหาย จะพากูไปกินเม็ดเม็ดเหรอ
มาตามมา ดีโลไอ้เหี้ย
เอาไง ตรงนั้นมีเดอะแก๊งเต็มเลยอ่ะเขาอยู่ด้วยกันน่ารัก
ใช่ ระวังมันล่าเรานะไอ้ตัวนั้นนะ
ไอ้พี่ชอยชอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวิ่งมาหาเราแล้วอ้า อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
มึงเข้าไปอยู่ในกับพวกเขา
กูมาแล้ว
เออมึงติดควันยังกูติดควันไปแล้ว
ยังกูติดเลือดไหลอะกูติดบีดอะกูติดเลือดแดงอะ เฮ้ยมึงมันจะกินไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูว่าเราตายว่ะ ไม่ชอบ อย่าทำเพื่อนกูไอ้สัตว์ อย่าทำเพื่อนกู ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเป็นควันน่ะแล้วตัวจริงมันอยู่ไหนเพื่อน
มันเป็นตัวปลอมไง
เหี้ยนี่
งั้นเราวิ่งไปเรื่อยๆนะวิ่งวิ่งไป
โอเคโอเค
วิ่งตามชื่อกูมา
วิ่งกูตากูจะตามชื่อมึง